ช่องของเราก็มี live stream ด้วยนะครับ ทุกวันเวลาตี 5เป็นต้นไปนะครับ เข้ามาดูกันได้ รับชมกันได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ผมช่อง Luck Do Something กับผม Luckgame นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูกับ NPC คนหนึ่งนะครับ ที่สามารถฟาร์มของให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาฟาร์มเองเลยนะครับ นั่นก็คือ NPC ผู้นำการสำรวจนั่นเองนะครับ NPC ผู้นำการสำรวจนะครับ เวลาเราหาเขานะครับ เขาจะเป็นตัวกิ้งก่าสีแดงนะฮะที่มาปรากฏตัวในบทที่ 2 นั่นเองนะครับ เราสามารถเริ่มฟาร์มได้ตั้งแต่บทที่2นะครับ โดยที่ท่านผู้ชมเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยในการเดินไปเก็บมะม่วงแม้แต่ลูกเดียวเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ แล้วก็ไม่เสียเวลา เราสามารถฟาร์มที่อื่นได้อีกนะฮะ โดยที่ไม่เปลืองเวลาในการฟาร์มนั่นเองนะครับ โอเค เรามาเกริ่นกับตัวผู้นำการสำรวจเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราพาไปดูนะครับ ไป ก่อนอื่นนะครับก็ นี่ฮะเดินเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าถ้าซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือก็คือผู้นำการสำรวจนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลื่อนไปบนสุดเลยนะครับ มันก็อยู่อันแรก สามารถกดคลิกได้เหมือนกันนะครับ กดเข้าไปเลย มันก็จะเป็นไอ้มนุษย์กิ้งก่านะครับ มันบอกว่าวูบี้ไปไหนแล้วล่ะ เจ้าจะเล่นกับข้าแทน ก็คือไอ้ตัวเนี้ย quest รองครับ มันก็จะเล่นกับเด็กนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ มันจะมี choice ให้เลือก 2 อัน ให้เราเลือกออกสำรวจแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับผมออกสำรวจไป 1 รอบแล้วนะครับกำลังสำรวจอยู่ก็คือนะครับเซตเนี้ยเซตธาตุไฟ ผมเอา monster ธาตุไฟไปออกสำรวจนะครับ สิ่งที่ผมจะได้ก็คือกิ่งไม้ 126 อันนั่นเองนะครับ โดย monster ที่ผมเอาไปสำรวจเนี่ยก็จะเป็นพวกธาตุไฟทั้งหลายนั่นเองนะครับ เราสามารถเคลียร์ทันทีได้เหมือนกันนะครับ แบบเอ้ยผมอยากได้วัตถุดิบนี้ด่วนๆเลยนะครับ กดเอาเพชรซื้อได้เหมือนกันนะครับ น้องก็จะกลับมาทันทีให้เราลงสำรวจต่อได้นั่นเองนะครับ ซึ่งการสำรวจแต่ละรอบเนี่ยมันจะใช้เวลาแตกต่างกันนั่นเองนะครับ เราสามารถกำหนดเวลาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน แล้วก็ตรงรายชื่อคณะสำรวจเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มคณะสำรวจได้อีก1คณะนั่นเองครับ เป็น 3 คณะสำรวจ โดยการใช้เพชร 3,000 ในการปลดคณะสำรวจ 1 คณะนะครับ โอเค เรื่องคณะสำรวจก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เข้าใจง่ายอยู่นะฮะ เราไปที่ออกสำรวจกันดีกว่านะครับ ซึ่งออกสำรวจเนี่ยครับ มันก็จะมีพวกธาตุพวกเนี่ยฮะ ว่าประเภทการไปเอาของเป็นประเภทอะไรนะครับ มันจะบอกหมดนะฮะตรงโรดิลินเนี่ยมันจะเป็นธาตุลมนะครับ แล้วก็ของที่สำรวจเป็นหลักเนี่ยครับมันก็จะเป็นพวกพืชนะครับที่สามารถใช้ถุงมือเก็บได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าความต่างของแต่ละบทเนี่ยมันต่างกันยังไงฮะ ตัวเทก้าฮะ ตัวเทก้าก็เป็นธาตุน้ำฮะ แล้วก็การเอาวัตถุดิบมานะครับ ก็จะใช้เป็น pickaxe ในการเอานะครับ มันค่อนข้างที่ต่างกันละนะฮะ ท่านผู้ชมก็น่าเห็นความต่างละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธาตุไฟใช้ถุงมือเหมือนกันนะฮะ ถ้าฟูเลนก็จะเป็นพวกแร่นะครับ โดยใช้ monster ธาตุลมนะในการฟาร์มพวกแร่นี้นั่นเองนะครับ สมมุติแร่สีฟ้าเนี่ยผมน้อยนะครับ ผมก็สามารถฟาร์มอันนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาฟาร์มอันนี้กันนะฮะในอนาคตนะฮะ แล้วก็อีกบทหนึ่งนะครับ เป็นบทสุดท้ายลูคูลังมานั่นเองนะครับ ใช้ธาตุน้ำในการฟาร์มนะครับ เห็นไหม มันก็จะมีบอกนะครับว่าใช้อะไรในการฟาร์ม ใช้เป็น pickaxe นะฮะ นะฮะ แล้วก็อันนี้ใช้เป็นการเปิดกล่อง ให้ monster ไปเปิดกล่องนะครับ ซึ่งมันมี 3 ประเภทด้วยกันได้แก่ถุงมือ pickaxe แล้วก็กล่องนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง pickaxe กับ ตัวถุงมือกันนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ฟูเลนนะครับ แล้วก็ไปเลือกเพชรสีฟ้าเขาเรียกว่าเศษแร่แล้วกัน เศษแร่สีฟ้านะฮะ โอเค พอเราเข้ามานะครับ ตามที่ด้านนอกมันแจ้งเลยก็คือฟูเลนมันเป็นธาตุลมนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นหัวข้อแรกเลยก็คือความยากของการสำรวจ ไอตัวความยากเนี่ยครับ มันก็เป็น ตัวพลังต่อสู้ของ monster เรานั่นเองครับ มันก็ limit ไว้นะครับว่าจะเอา 240,000 หรือมากกว่านะครับ นะ ซึ่งเราสามารถลดได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าการลดเนี่ยเราสังเกตที่ item สำรวจก่อนนะครับ ว่าตอนนี้มันเป็น 126 นะครับ 126 เนี่ยคือจำนวนสุทธิที่เราจะได้รับและจากตัวกิ้งก่าหลังจากฟาร์มเสร็จ นะครับ ถ้าเราลดแล้วปุ๊บมันก็จะเป็น 84 ซึ่ง 84 เนี่ย มันจะเป็นจำนวนที่ลดลงถูกไหม เพราะว่าความยากมันต่ำลง ซึ่งความยากต่ำลง พลังต่อสู้ก็น้อยลงนั่นเองนะครับ เราสามารถลดได้อีก แต่เผื่อแบบใครแบบ เอ้ย ไม่ไหวครับ 150,000 ผมดันไม่ถึง ก็เอาของประมาณนี้ไปก่อนก็ได้ก็คือ 42 นะครับ ตัวพลังต่อสู้มันก็ลดเหลือ 20,000 แล้วนะครับ นะครับ โอเคนะครับสำหรับความยากของการสำรวจก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม เรื่องเวลาก็จะเป็นเรื่องเวลาจริงๆนั่นแหละ ตามเวลาท่านผู้ชม ถ้าตั้งน้อย ท่านผู้ชมต้องเคลมเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ ง่ายๆนะฮะ ประมาณนี้ท่านผู้ชม เรามาดูหัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อต่อไปเนี่ยมันก็เป็นรูป pickaxe นั่นเองนะครับ pickaxe เนี่ยมันก็จะใช้ตัวอุปกรณ์ด้วยนะครับ ในการฟาร์มนะครับ ไม่ใช่ว่าได้ฟรีๆมาเด้อ นะ ไอตัว pickaxe เนี่ยหาได้จากไหนเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ ขอกดยกเลิกก่อน นะครับ กดออกไปเลยนะครับ ให้เราสังเกตที่ด้านซ้ายนะครับ คนขายของชำนะครับ อยู่อันที่ 3 เลย นะครับ กดเข้าไป มันก็จะเดินไปเองนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาเดินนะฮะ กดซื้อนะครับ แล้วก็ไปที่อุปกรณ์นะครับ ด้านบน มันก็มีถุงมือสี เขียวขายนะฮะ ก็คือไอ้พวกนี้แหละนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ย วันหนึ่งฟาร์มได้ 2 ครั้ง 3 ครั้งได้เลยนะ 2 ครั้ง 3 ครั้งเนี่ย มันก็จะใช้วัตถุดิบเยอะแล้ว ประมาณ 30 อันได้ นะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับ ให้ซื้อประมาณ 100-200 อันไปเลย ในการเอาไปฟาร์มนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ง่ายๆนะครับ ให้เราไปที่ผู้นำสำรวจต่อนะครับ หลังจากเราไปดูไอ้ แม่ค้าขายของที่ขาย pickaxe แล้วนะฮะเรารู้แล้วว่าแหล่งในการเอาไอ้ pickaxe เนี่ยมาจากไหนนั่นเองนะครับตอนนี้ตัวอุปกรณ์มันจะใช้ 1 อันในการฟาร์มหิน 14 อัน ซึ่งมันมีผลเกี่ยวกับพวกระดับความยากของการสำรวจแล้วก็เวลาการสำรวจด้วยนะครับ ยิ่งความยากเยอะฮะมันก็จะทำให้ตัว pickaxe ใช้เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง ดูแล้วกันนะครับว่า pickaxe ท่านผู้ชมเนี่ยพอหรือเปล่าไม่พอก็ไปซื้อร้านที่ผมว่าเมื่อกี้เลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือ monster ในการสำรวจนะครับต้องเป็นธาตุลมเท่านั้นเกมมัน fix ไว้เลยนะครับ เราก็ติ๊กมาได้นะครับ ขั้นต่ำในการเอาไปสำรวจนะครับ ก็คือ 3 ตัวด้วยกัน ผมก็ใส่ไปเลยนะครับ แต่แน่นอนครับ พลังผมไม่ถึงแน่นอนนะครับ ผมก็เลย ลดความยากลงมานะครับ ให้มันเป็น150,000ก็พอนะครับ แล้วก็ใช้ monster ประมาณนี้นะครับ ในการเอาไปสำรวจนั่นเอง โอเคนะครับ หลังจากผมใส่ไปแล้ว ก็ให้มันมากกว่า150,000แล้วกัน ใส่ยังไงก็ได้นะครับ ภายใน 6 ตัวฮะใส่ได้หมดเลยนะครับ การใส่ monster ก็มีประมาณนี้ครับ ก็คืออย่าใส่น้อยกว่า 3 นะครับ อย่าใส่มากกว่า 6 แค่นั้นง่ายๆนะฮะ ในส่วนต่อมาครับก็คือ item ของการสำรวจนั่นเอง เราติ๊กอันไหนมา เราเลือกอันไหนมา ก็จะเป็น item ที่เราเลือกถูกไหมผมเลือกหินสีฟ้ามาเนี่ยเมื่อเป็นหินสีฟ้านะครับ เป็นอันหลัก แต่ส่วน item โบนัสเนี่ยก็คือมันมีโอกาส drop แล้วกัน ต้องพูดอย่างนี้มีโอกาส drop ในการได้หินพวกนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นพวกมะม่วงพวกอะไรเงี้ย ก็จะเป็นพวกผลไม้อย่างอื่น พวกใบไม้ พวกกิ่งไม้อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ งั้นผมขอเริ่มสำรวจเลยแล้วกันนะครับ ง่ายๆ ไป ไม่จะถามว่าเริ่มสำรวจเลยไหมก็กดเริ่มครับ เป็นไอเคนะครับ เอาไปสำรวจกับตัว monster เรานะครับเมื่อกี้เราเลือกไป 6 ก็คือ 6 ชั่วโมงนะครับ พอมันเป็น 6 ชั่วโมงเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องรอไปเลยครับ 6 ชั่วโมง ถ้าไปทำงาน 8 ชั่วโมงใช่ไหมสมมตินะครับ ก็ผมแนะนำให้เป็นเวลา 6 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าอยู่หน้าคอมเนี่ย ก็แนะนำเป็น 6 ชั่วโมง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมามาหากิ้งก่านั่นเอง เพราะว่ากิ้งก่าเนี่ยเราต้องเข้าเมืองมาหามันนะฮะ ประมาณนี้นะครับ พอเราสำรวจไปแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่คณะสำรวจนะครับ ให้เรามาเช็คได้นะครับ ว่าเราสำรวจอะไรอยู่นะครับ แล้วเวลาในการสำรวจเนี่ยเหลือเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมสำรวจแร่ไปเมื่อกี้นะครับ ผมใช้ monster ไป 3 ตัวนะครับในการสำรวจของ หินอันนี้นะฮะ แล้วก็อันก่อนหน้านี้ที่ผมสำรวจไปก็คือใช้ monster 6 ตัวนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยต้องใช้ ตัวค่าพลัง 240,000 ขึ้นไป ก็เลยใช้ monster เยอะนิดนึงนะครับ อ่ะหลักการสำรวจก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องรักดูซัมติงด้วยนะครับ ก็อยากให้มันครบ 1,000 sub ไวๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ